ไปเบิ่งตากับหลานเอาปลาพี่น้อง <laughs> แอบมาเอาปลา <laughs> คือมี หมูหันนำ หือ
มันโดดออก
คือมีหมูหันมาเล่นขี้ตมนำน้อ
หมูแห้งมาเลยมันเลยจะของนำ นี่ปากกากันไว้ไม่ปลา มา
โอ้ยปลา
ปลาสานี่สุดยอดโมเมนต์สุดยอดปลาอย่างเดียวเลยสุดยอดที่ต้ม
<laughs> พาไปเบิ่งไกลๆ แดดกำลังร้อนโอ้ย หันลงไปอีหยังนั่นน่ะ
ฮะ
หัน
มันโดดมาก
ลงไปกวนตาได้หันน่ะ
ลงไป ไล่ปลา
โอ้ย หมูหัน
ยา ยา ปลา นั่น
มันอ่อนซ้อนน้ำ อุ้ยปลาคอ
พี่พูดตั้งเย็นนั่นน่ะ
ปลาลายวะ
ได้มากสิพ่อ
<laughs> หมูหัน เล่นขี้ตมม่วน ถันว่า
อุ้ยยายอุ้ยเห็นบ่
เออ
มันอยู่นี่
งมเอา
นี่
พูดอะปลา งมปลาคอโซ่ปลาลุ่งกันนะ
นี่
<laughs> หุ่น โอ้ยปลาอันนั้นปลาเอาไปปล่อย ปลานางโอ้ยปลาอันนั้น
อย่ามาไก่กู
เออ หุ่น โอ้ย ม่วนคักเล่นขี้ตม
ยังใส่หนาบ่ยาย
โดยเฉพาะหมูหัน
เออ ตายไปนวลแล้วนั่น
เฮิง
นั่น
ตามันจับจ้องมัน หุ่น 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 หุ่น
ว้า
<laughs> หมู่เขาเอาปลาจากของม่วนเล่นขี้ตมโอ
เออ้
ย
แม่นอีหยัง
ดีนะมาตัวเดียวนี่ถ้าเป็นหมูแฮมมานี่โอ้ย
โอ้ยสุดยอด
ไม่รู้อะไรเป็นอะไร
โอ้ย ก็ปลาเขียวมาหมดเลยล่ะ
อันมีสองตัวบ่
ตัวนึง
พี่ตัวหนึ่งน้ำบ่น้ำตาพี่
เอ้า อย่าอยู่นี่
อุ้ยดอกบัว
พูดมั้ย ก็ต้อง ยากเลย ไป ไปหลังคน
หมูหัน
สนุกเลยนะผู้อื่นก็มาป่าเจ้ามันสนุก
หันมางมปลาสวายตาสแม่ไปยืนหยังอยู่หันเล่นแต่ขี้ตม เงาหมด เขียวปุปื้อ
หนึ่ง จับ
อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง
ตัวใหญ่ปลาเอาขึ้นแล้วบ่
เอาคือละสอง
ลาหางมเอาแม่ มีจักโตมันนกกินเบิดแล้วบ่ พุ่น บ่มีปลาโหลด
ใช้ประโยชน์
บ่มีบ่
ไป
เอ้า
ตั้งคุบตั้งอันนั้น ตาตั้งว่าหัวอะไรตั้งก็เอาขึ้นไป ได้
งมน้ำฟังหรอกล่ะ
ฮะ
น้ำฟัง
ฟังมันจังไรบ่
พุ่นเด้เห็นบ่ มันหมุนน้ำฟัง
มันเนียนมันเนียน
โอ้ย หมูหัน
โอ้ยลิตนตาอาบน้ำไม่มาเลย
โอ้ย
ตัวบักใหญ่หนึ่ง
หาหมองนะ
ม่วนคัก เล่นขี้ตมม่วนคัก
นี่ โอ้ นี่
นี่ดิ
ตัวใหญ่อยู่
นี่อีกตัวหนึ่งนี่นี่
<laughs> ใช่
นี
โอ้
่
โอ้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 ตัวใหญ่อยู่ อย่าออกนะลูกอย่าออกนะ มันงมยากนะ อิหยังล่ะนี่โอ้ย เมาว่ามันอิหยังกะโลด วานขั้วยเล่นขี้ตม ปะคอ น้ำคอน นี่ปลาอิหยังนี่อุ้ยปลาคอใหญ่บ่นั่น
โอ้พี่บอกเนี่ย
เออให้ออกจากนี่
ลอยองลององลอง
โอ้ โอ้ยเลยพ่อเนี่ยละบาน
เอาคืนลงละ
ไปยังปลาตอง อุ้ยปลาสลิด
พ่อเนี่ย
ปลาคอใหญ่มันลอยองลององลอง
โชคดีบาน โชคดีแล้ว เออโชคดี พ่อเนี่ยหาอยู่ จมน้ำอยู่ว่า
ผุดมันลอยไปทางผุนผุนผุน ผุน
โอ้
อุ้ย
ยาย ยาย
ไป
เบิ่งแผงมันสิลอยไปทางใดแถวๆนั่นล่ะ <laughs> เดี๋ยวนึงอิหยังอะนะ
อ่ะคือบ่บี
อู้ยาย
ว่าถูก
ไอ้ตั้งเฮ็ดเหงื่อขาแล้วตั้งได้ขึ้นแล้ว อ่ะ
ปลายังหันอยู่หม่อง
โอ้ภารกิจ โอ้ยยังไปโตเป็นหลังอยู่
อยู่แถวนี่ล่ะมันลอย
ตา ตาหลุด โอ้ย จิตโอมแบบลึก
ฮะยังเอาอีกฮะ
เอาถ้าเอาตัวใหญ่ก่อน
ตัวใหญ่ นี่เลย โอ้ นี่
นี่ดิ
โอ้ตัวใหญ่อยู่
นี่อีกตัวหนึ่งนี่นี่
<laughs> ใช่
นี่
โอ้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 ตัวใหญ่อยู่ อย่าออกนะลูก อย่าออกนะ มันงมยากนะ อิหยังล่ะนี่ โอ้ย เมาว่ามันอิหยังกะโลด วานขั้วยเล่นขี้ตม ปะคอ น้ำคอน นี่ปลายังได้หลายตัวอยู่ อันนี้ตัวใหญ่ อันนี้ตัวน้อย พอได้แกง พอได้ป่น